สวัสดีครับวันนี้ทางช่องTONGแกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะพระปิดตามหาอุดนะครับ นี่นะครับ ยันรอบนี้จากไม้ขนุนครับผม ยันรอบทิศทางเลยนะครับ นี่นะครับผมเป็นองค์ลอยนะครับผม สวยงามมากนะครับผมนี่นะครับผม นี่จะเป็นไม้รักนะครับนี่ครับ ไม้รักนี้จะสวยบ้างไม่สวยบ้างแล้วแต่ไม้นะครับผมเพราะเป็นไม้เนื้ออ่อนครับผม นี่นะครับผม เป็นไม้รักครับผม ท่านใดอยากสั่งแกะก็โทรมาสอบถามได้ครับที่เบอร์ 0821378166 หรือทาง ID ไลน์ก็ 0821378166 นะครับ หรือทางเพจ Facebook ครับพิมพ์ว่าร้านสยามพุทธานะครับ ก็ยังพบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ มาดูรายละเอียดโดยรวมครับผม สวยงามมากครับพระปิดตาครับผม ครับสวัสดีครับ